จะมาสาธยายพระสูตรพุทธวจนะ เรื่องผู้ควรรับทักษิณาทานในยาที่เจ็ด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเป็นผู้ควรแก่ของกำนับควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญควรแก่การทำอัญชลี เป็นหน้าบุญของโลกไม่มีหน้าบุญอื่นยิ่งกว่าธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรคือหนึ่งเป็นผู้ฉลาดในฐานะ สองเป็นผู้ยิ่งได้ไกล สามเป็นผู้ยิ่งได้เร็วสี่ทำลายข้าศึกหมู่ใหญ่ได้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้ฉลาดในฐานะเป็นอย่างไร คือภิกษุเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาฏิโมกขสังวร ซึ่งพร้อมด้วยมัญญาและโคจร มีปกติเอ็น เป็นไปในโตต่างหลาย แม้มีประมาณเล็กน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบทต่างหลายภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้ฉลาดในฐานะด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้ยิ่งไกลเป็นอย่างไร คือภิกษุย่อมเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า รูปอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีตตั้งไกลและไกล รูปทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งสังขารอย่างใดอย่างหนึ่ง วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตตั้งไกลและไกล วิญญาณทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้ยิ่งได้ไกลด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ยิ่งได้เร็วเป็นอย่างไรคือ ภิกษุย่อมรู้จักตามความเป็นจริงว่านี่ทุกข์ นี่เหตุให้เกิดทุกข์ นี่ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี่ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้ยิ่งได้เร็วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้ทำลายข้าศึกหมู่ใหญ่ ได้เป็นอย่างไรคือภิกษุย่อมทำลายกองอวิชชาใหญ่เสียแล้ว ภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้ทำลายข้าศึกหมู่ใหญ่ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของกำนับ ควรแก่ของต้อนรับ เป็นผู้ควรแก่ทักษิณา เป็นผู้ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าอย่างนี้